ตัวเคยแอบมากไฟบ่วะตัวทำยังตัวดิคือบอกขอร้องไปห่อเองอยู่ขาห่ออย่าอายเนาะใส่ห่ออะไรได้หมอเอานนี้อีต่ำเลยโอ้ยหูอยู่ว่าไอ้มันต่ำและความหักนมือไอต้องเก็บมันไว้เพื่อบอกให้เจ้าบอกอื่นข้าสี้ชะตาคามรักเตยได้สิขอเตยแฟนได้หักเจ้าบอกเคยเห็นก็ไม่เป็น เธอคุณย่มออกดอกสวยงามกับจริงแต่บ่มีกินหอมมีไหวถาเบิงบ่มีไหว,วถาขอบข้องขอให้ได้หักเจ้าอย่างนี้เรื่อยไปแค่ได้หักกับพอ่อเช้าครับนี่หขอยังครับ งามเนี่ครับกินกับผัวจ้ะว้ายหายหาย